ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราไปได้ของเวอร์ๆมาจากตลาดนัด ทุกคนรู้ไหมว่าคืออะไร อย่างแรกเลยนะก็คือ อันนี้มันไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่เลยก็คือหมึกกรุบ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นหมึกกรุบแบบนี้เลย ถ้าหาในเซเว่นไม่เจอก็มาเอาอันนี้ก็ได้นะ 10 บาทเองเนี่ย อันนี้เป็นรสเผ็ดมากนะคะ อันนี้ก็เป็นรสปกติอ่ะ ต่อไปก็อยากรีวิวอันนี้มากเลยทุกคน อันนี้นะคะ เป็นที่คล้องโทรศัพท์อะแล้วนะคะ ก็จะมาเอามาคล้องโทรศัพท์อันนี้นะคะ คล้องตรงนี้เลย คล้องแบบนี้ แล้วก็จะห้อยต่างๆแบบนี้เลย และอันต่อไปก็คือเป็นชูชีอันทั้งหมดเนี้ย เนี่ย ไอทั้งหมดเนี้ย ไม่ได้รวมทั้งหมดนะ แบบหนึ่งชิ้นอะ 5 บาทเอง ดูดิ ก็มีซอสมาให้ด้วย และอันที่เวอร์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 มากที่สุดเลยนะคะ ขอยังไม่บอกแล้วกัน ให้ไปดู EP 2 เอา โอเค เจอกัน EP 2 บ๊ายบาย